อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ดินแดนที่สืบสานภูมิปัญญาและความงดงามของผ้าไหมไทยมายาวนานหลายร้อยปี ที่นี่การทอผ้าไหมไม่ได้เป็นเพียงงานฝีมือ แต่คือวิถีชีวิตที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เริ่มตั้งแต่การเลี้ยงไหมอย่างพิถีพิถัน เลือกใบหม่อนสดใหม่ เพื่อให้ได้เส้นใยไหมที่นุ่ม ละเอียด และเงางามที่สุด เส้นไหมปักธงชัยโดดเด่นด้วยสีสันอ่อนหวาน เงางามเป็นธรรมชาติและทนทาน เป็นเอกลักษณ์ที่ครองใจผู้คนทั่วประเทศมาช้านาน
ช่างทอผ้าผู้มากประสบการณ์ ใช้เวลาและความประณีตทุกฝีมือในการสร้างสรรค์ลวดลาย ไม่ว่าจะเป็นลายพื้นถิ่นโบราณ หรือลายประยุกต์ร่วมสมัย ทุกผืนล้วนเป็นงานศิลป์ที่มีชีวิต วันนี้ ผ้าไหมปักธงชัยถูกพัฒนาให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ใหม่ ทั้งเสื้อผ้าแฟชั่น ของที่ระลึก และผลิตภัณฑ์งานหัตถกรรมมากมาย แต่ยังคงคุณค่าทางวัฒนธรรมไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าคุณจะมองหาความงามแบบไทยแท้ หรือผ้าคุณภาพเพื่องานสำคัญ ปักธงชัยคือจุดหมายที่คุณไม่ควรพลาด ผ้าไหมปักธงชัย มรดกภูมิปัญญาที่ถักทอด้วยหัวใจ เชิญมาสัมผัสด้วยตัวคุณเอง ที่อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา